หรือว่าตะเคียนทองเจอกับเรือศรีธนญชัยแล้วต่างคนต่างเอาต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องขึ้นมาด้วยแม่ศรีธนญชัยศรีธนญชัยตอนนี้ผายระเบิดระเบิดน้ำแตกกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องขึ้นมาแล้วตะเคียนทองไล่ยำแล้วเว้ย
โอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนทองไหลปี้ไม่ยับแล้วครับไม่รอไม่ลังอัดมาเต็มที่เลยเจ้าแม่ตะเคียนศรีธนญชัยศรีธนญชัยหนีออกหรือไม่ออก
หนีได้ไม่ได้ตอนนี้ทองน้ำสีน้ำเงินในน้ำสีตะลนชัยสีตะลนชัยเริ่มจะภายในแต่หนีแล้วตะเกียบทองกอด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 ได้แต่ได้ไม่ได้
จังหวัดบุรีรัมย์เรือทั้งคู่เกาะทุ่น นิ่งแล้ว ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ ตะเคียนทอง ล่องน้ำเงินศรีธนญชัย เจ้าเล่ห์มารยาจะสู้ได้หรือ ไม่ได้
กรรมการสุดหล่อท่านอาจารย์พิชิตวจียภักดิ์
ออกออกออกมาแล้ว
ถามบอกมาแล้วว่าท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพดูท่านผู้เกียรติท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทางบ้านครับดูที่ว่าเปิดกล่องเลือกเก่งการถ่ายทอดสดทาง thai pbs คู่แรกครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่ร่องน้ำแดงจะผายแรงแซงหนีได้หรือไม่ได้ไหนเมื่อวันนี้จะเป็นวันแดงเดือดหรือไม่ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินศรีธนญชัยครับว่าแล้วศรีธนญชัยร่องน้ำน้ำเงินเปิดประกบคู่ไปแล้วเปิดประกบไปแล้วดูที่ว่าใครดีใครโยใครบดใครไปใครบดใครไป
เอาละครับศรีธนญชัยนะไม่ยอมนะครับไม่ยอมแล้วอกหักอกหักจากการชิงชนะเลิศลงมาชิงอันดับสามเพราะฉะนั้นศรีธนญชัยแล้วต้องใส่ศรีธนญชัยต้องใส่มีเท่าไหร่ใส่กันหมดมีเท่าไหร่ใส่กันหมดทางบ้านนะเปิดทีวีดูอยู่ที่นี่ก็ดูกันขอบสนามเอาละโว้ยเอาละโว้ยขอบสนามติดเลยขอบสนามติดภาพสายแจ๋วภาพสายแจ๋วเอาละครับมานะครับมานะครับศรีธนญชัยไว้กันเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองเปิดกันมาลงน้ำแดงตะเคียนทองเปิดมาตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วจะสไลด์โค้งจะสไลด์โค้งรู้สึกว่าสีสีทนได้แล้วจ้า
เอาละเว้ยสีทนได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้เจ้าแม่สีตะเคียนทองหรือว่าตะเคียนทองเจอกับเรือศรีธนญชัยแล้วต่างคนต่างเอาต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องขึ้นมาด้วยแม่ศรีธนญชัยศรีธนญชัยตอนนี้ผายระเบิดระเบิดน้ำแตกกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องขึ้นมาแล้วตะเคียนทองไล่ยำแล้วเว้ย
โอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนทองไหลปี้ไม่ยับแล้วครับไม่รอไม่ลังอัดมาเต็มที่เลยเจ้าแม่ตะเคียนศรีธนญชัยศรีธนญชัยหนีออกหรือไม่ออก
หนีได้ไม่ได้ตอนนี้ทองน้ำสีน้ำเงินในน้ำสีตะลนชัยสีตะลนชัยเริ่มจะภายในแต่หนีแล้วตะเกียบทองกอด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 ได้แต่ได้ไม่ได้
ตะเคียนทองกอดได้หรือไม่ได้ศรีธนญชัยหนีลุยหนีลุยศรีธนญชัยหนีตะเคียนทองกอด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 ธนญชัยหนีหนีหนีเข้าเส้นชัย
โอ้ศรีธนญชัยจะออกตัวใบหักเลยครับในหัว
ผลการแข่งขัน เรือศรีธนญชัยร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ เรือศรีธนญชัย เอส พี ร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เที่ยวแรกครับผม ครับต่อไปเป็นการแข่งขันเรือเที่ยวที่สองชิงลำดับที่สามเรือสี่สิบฝีพาย